ขี่รถถีบให้น้องเลย
อ่าน้องเพิ่นก็ อายๆเนาะพี่น้อง
ตอนจะแก้ถามว่าขี่เป็นบ่บ่วะ
เล็กทีมงาน สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแอไซบุรีมัดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าเธอได้
มื้อนี้มาพบบ่าวแอกับ ใน อี พี ที่สองพี่น้องเนาะกะมื้อเช้านี้เฮากะ มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะกะ บังเอิญว่าได้ถ่าย ทางเฮือนทางซานเพิ่นแล้วก็ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แจ็คสบายดีกล้องนะ นี่น้องชายบ่าวแอ มานำกันพี่น้องเอ้ย กะ พอดีกำลังสิกลับพี่น้องเนาะกะพอดีว่า ทางงานน้องแดงและน้องพามีเพิ่นพากันไปเที่ยวตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าเพิ่นกะ ชวนบ่าวแอ อยู่กินข้าวนำพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่กะสิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันพี่น้องเอ้ยเนาะกะเป็น อี พี สองพี่น้องเอ้ยเนาะกะ อี พี แรกเฮากะปล่อยไปแล้วพี่น้องเนาะรอ อี พี สองพี่น้องเอ้ย
น้องพามีแล้วก็หลายๆคนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
กะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด
ที่แหละพี่น้องเอ้ย
หยังกินแล้วก็เพิ่นซื้อหยังมา
นี่เราเฮ็ดเมนูหยังเนาะสบายดีเด้อ
ให้น้องแดงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็บ่เห็นทั้งน้องแดงเห็นแต่
สบายดีน้องล่ะ สบายดีสาวนวล
ครับ ไอ้ แม่เพิ่นแล้วก็พ่อเพิ่นพี่น้องเนาะ
คือเรือนครัวเฮามันยังบ่ทันมีเตียงเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาไปสบายดีเบิ่งไอ้
แม่ก็เลยมาเฮ็ด ก่อน
ทางบ่าวพามีแล้วก็มีหลายคนอยู่พี่น้องพี่น้องเอ้ยพากันไปเบิ่งว่าเพิ่นซื้อหยังมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปพี่น้องเอ้ย ฟาดขากล้องยังใหญ่แท้นี่นะสบายดีเด้อสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีทางใหม่เพิ่น
อ่าเพิ่นได้
โอ้
เนาะ อ่า
โอ้ยบังกล้องม้วยนะ
อ่า
บังแน่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบังขากล้องใหญ่เพิ่น
ซุ่มแซวพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้องแดง
อ่าเด้อเอามีดนั่นก็ได้
โอ้ยหาก็เห็น
สารพรน่ะ
เข้าอยู่บ่
เลยเขาบ่
ล่างอยู่บ่ ให้เราขีดขีดครบก่อนก็ได้
ขีดขีดใส่กันกับคกกับผ้าก็ได้ขีด ดูจวดเจียดใส่กันมันก็เป็นคมน่ะมีดบางๆ
อืมมันสิบ่นั่นบ่เอามาทางนี้ก่อน
มีมีอันเดียวบ่ล่ะ
อ่า
มีดเดียวบ่
เฮ็ดเมนูหยังเนาะกินนี่นะ
เพิ่นว่าจุ่มเกียบ่น้องล่ะ
ว้า
แม่นแล้วเนาะ
จุ่มเพี้ย
จุ่มเกียหรือว่าเกียจุ่มบ่
ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อได้น้องพะมี
ทางงาน สาวอ่าสาวน้ำพรเพิ่นเป็นเชฟมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่า
ทางสำนวน
จุ่มเพี้ยเนาะ
คือว่าว่าครั้งแรกสาวนวลก็ได้บ่เคยกิน
บ่
ครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกคือกัน
แม่น
น้องพามีได้อจ้ะ
คือกัน
ครั้งแรกคือกัน
โดยมาน้องล่ะ
อ่า ปกติกิปกติก็กินแต่นอนเพี้ยเนาะจุ่มเพี้ยนี่บ่เคยกินนอนเพี้ยก็คือว่าลาบซีนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่า
อ๋อ
โดย
อ่า
งง
งงบ่ต้องงงเนาะอ่า
งงเลยข่อยนอนเพลีย
เอื้อยเคียงมีอันเดียวบ่
แม่นเพียงมีอันเดียว คือน้องแดงมีบ่น้องแดง
มีบ่นะ
มีอีกบ่
ถุงยางนี่เก็บไว้ไว้ให้น้องแดงเพิ่นเอาไว้ใส่
เดียวเฮาสิซอยนำกันได้บ่
ซอยซอยจังไดล่ะ
เก็บใส่ถุงใส่ของ
กินตอนเที่ยง เอามาเบิ่งดูนี่แหละ
มาเบิ่งทางเงิน
เอามาใกล้ๆอันนี้
นี่
ชิ้นหยังชิ้นงัวและชิ้นควายนะ
เพียเนาะ
สิ้นงัวบ่สิ้น
ชิ้น ควายที่
อืม
สองโล
งัวแหน่สิ้นควายแหน่ปนกัน
อืม
สองโลนี่สองแสนห้าเนาะ
แม่นสองแสนห้า
สองแสนห้า
มัน
ถือโลหนึ่งแสนเศร้าแต่ว่าเขาซื้ออัน
แม่นแม่น
อ่าบี
เนื้องาม
หัน
ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ ครั้งแรก
อันนี้ต้องได้ไปทูก่อนจ้ะ
อันนี้เป็นหยังก่อเพิ่นเอิ้นดีบ่ดีเนาะ
มีกับเพียปนกัน ปลาแดกนี่มันมีกระปุกใส่บ่น้องแดง มีบ่ล่ะ
น่าจะบ่มี
บ่มี
เออมื้อหน้าไปซื้อให้เพิ่นมื้อนี้ไปก็หลายแนวเนาะ
ซื้อซ้ำยาสิบ
แม่นแม่น มีเล่นบักนะ
พากันเฮ็ดหยังน้ออยู่ทางนี้นะ เออเพิ่นกำลังดังไพ่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแดงมาดังไพ่เนาะ ทางทางนั้นกำลังซอยซีนอยู่พี่น้องเอ้ย ห้อยป่าไผ่นี่นะ ปิ้งป่าไผ่นี่นะ กินได้บ่อยนะ
มือชุก
ยังบ่สุกบ่
โดย
โอ้
สบายดีบ่อย
เด้อล้างเบิดเลยบ่คือจะเอากำหนึ่งอันนี้ เอาเบิดบ่
เอากำหนึ่งก็ได้
เนาะ
คิดว่าน่าจะโบหมดดอก
สองเนาะ
ไว้ใส่
สองเลย
ไว้ให้น้องไว้ขัวไว้หยัง
เดี๋ยว
ตัดละ
ซอย
ให้เด้อ
เดี๋ยวเราจึงจัดเอาตาม
บ่ได้เฮ็ดซอยจุบ่ให้น้องแดงชิม
แดงๆเป็นบ่กิน
เออกินดิบบ่ได้มันเนาะ
นี่พ่อแม่พี่น้องพวกผักก็เต็มกระซ้ำ <laughs> น้องนายไปล้างไง
เบิ่งตุ้มหูเงี้ยงไหม
น้ำก๊อกบ่เออสุกมาไป
ต้องปาดครึ่งเนาะ
ทำให้พอดีพอดีเนาะก็จัดจัดจัดเรียง
แม่นแม่น
โดยแต่ละคนก็คีบคีบเอาแล้วมันจะสะดวก
งามบ่
บ่ดังๆนี่กว่า
โอ้ยเนาะ
โดย
มักระเบิดก็อยู่น้ำน้องแดงเด้
เอาไปเลยบ่
เออไปเลยวะ
เจ้าจะว่าทุกทีมน้องแดงเด้อ
<laughs> หลักด่าคอยน้ำหลักบ่ได้เด้อติ
ไปหยอก
โมตัวเนาะ ห้องเพลงในบ่ตอนนั้นปล่อย
ห้องรถห้องเพลงฮะ
อุ้ยสารพรคนงามมันเฮ็ดอันเฮ็ดอหย่างเนาะมันนี่นะ
อ่ามื้อนี้บ่
โดย
เออกำลังจะเอาซีนี่ไปต้ม
โอเคโอเคไปไปไปเจ้าลงมือเองเลยว่ะ
กันเด้อ
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย คิดว่าให้น้องแดงเฮ็ดบ่แม่นว่ะ
อ๋อน้ำแดงบ่น้ำแดงซอยหมูหงอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ยังบ่ทันได้ฝดสำนองบ่เอเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยไว้ก่อน ใส่ถ้วยไว้ก่อนกัน เอาไว้ฝดแล้วจึง เอาตัวนี้ลง
แม่เราบ่ดังไฟใช่ได้เราเราเมื่อยดังใช่เราจักเนาะ
แม่ตื่มทานอีกเด้อแม่
อื ม
ให้แม่จอนตื่มทานให้อีก
เพราะคันแม่นเฮ็ดอันหมูกระทะนะคือสิคักนะ
แม่นแม่น แต่ว่าเฮามันบ่มีเด้คันเฮาเสียหมูกระทะก็
แบบ อืม
คือหม้ออีหยังเฮาก็บ่ครบอะนะ
งามอะเนาะ อืมเก็ดงามเลยอะ
อ่า
โอเคโอเคพี่น้องรอจักหน่อยเนาะเดี๋ยวสาวลำพรเพิ่นสิลวกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคโอเค
กินข้าวมานี่
ป๊าดพากันเฮ็ดหยังคือมีแต่ขากล้องแท้นี่นะอู้ตะ
จักขากล้องไผบ้านไง
เฮ็ดหยังนี่เอามือนี่นะนี่คือตัวนี้คือใหญ่คักแท้นี่นะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้สื่อมาฝากเค้ก
มื้อนี้
โอ้
วันเกิดเจ้าบ่เมื่อวานนี่
มาเวียง
บ่น้องแดงวันเกิดเจ้าบ่
อ้าวมาคอยถามวันเกิดเจ้ามือใดบ่คือบ่
เล็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลัง สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเนาะ
โอ้แต่ว่าเวียเราซื้อไข่เลย
โอเคพี่น้องเอ้ยบอยซาบุรีก็ พาพี่พาน้องเบิ่งตอนพุ่นแหละเพิ่นกินข้าวกินน้ำหรือว่าจังใดพี่น้องเนาะว่าเพิ่นยังเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็จะไปลี้อยู่ห้องน้ำบ่ <laughs> คนหลาย <laughs> เบิ่งงัวบ่ ผ้าตะกร้าเนาะเงินงัวอันผ้าตะกร้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยพ่อ เนาะเงินงัวผ้ากร้าผ้าหยังเพิ่น
มื้อเช้านี่คือบ่
เต้น้องได้รถถีบใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะน่าจะน้องแดงได้รถถีบใหม่
แม่ซื้อมาให้นะ
มาเห็นน้องแดงที่
โตให้จักหน่อย
ขี่รถถีบให้น้องเอ้ย
เออน้องเพิ่นก็ อายๆเนาะพี่น้อง
มาตอนจะแก้ถามว่าขี่เป็นบ่บ่ วะ
เล็กทีมงานยูทูบเบอร์เอาพี่น้อง <laughs> มาหลายคนขนาดพี่น้องเลยเนาะมายินดีน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยวานในวันเกิดก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ วันเกิดเพิ่นก็บ่ได้มายินดีน้ำเพิ่นเพราะว่าเห็นน้องแดงเพิ่นนั่น ไอ อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่น แอดมาเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าบ่แอยังบ่ทันได้รับเพิ่นเป็นเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่ได้ฮู้ว่าเป็นวันเกิดน้องเพิ่นก็เห็นทางอันช่องเพิ่นนั่น หลายช่องพี่น้องเนาะที่เอาคลิปน้องลงพี่น้องเอ้ยก็ ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่เพิ่น ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญจัดวันเกิดให้เพิ่นเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนแล้วผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านก็แล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่ามา มาช่วยครอบครัวน้องเพิ่นเนาะได้เฮือนได้ซานอยู่ได้ครบหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะก็อีกบ่โดนเพิ่นก็สิมีข่าวดีสิได้เรื่องไฟฟงไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็น่าจะเป็นทางเบ้าพามีพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ดีใจนำครอบครัวเพิ่นเช่นกันพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจได้เพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายๆช่องเนาะที่เข้ามาช่วยกัน ช่วย ไอ้ท้ายๆช่วยหยังแบบให้มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยคนละนิดละหน่อยพี่น้องจึงได้ให้มี น้องนุ่งหรือว่าครอบครัวเพิ่นให้มีเฮือนมีซานอยู่เนาะก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ยน้ำใจ ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บอยซาบุรีก็ สิได้ขอตัวลา เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนแล้วก็ลาน้องแดงพี่น้องเอ้ยก็ ไปพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันมื้อนี้บอยซาบุรีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ บ่ได้ท่ากินข้าวนะเพิ่นจำเพราะว่าไปก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยมันก็ฝนสิตกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย